สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ปาล์มก็มีต้นโกสนสวยๆฟอร์มพุ่มสีสวยๆมานำเสนอนะครับผม ไซส์กระถางแปดนิ้วนะผมราคากระถางละสองร้อยสามสิบบาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสั่งสิบกระถางปาล์มแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผมคุ้มมากนะครับผมก่อนที่จะขึ้น กระถางแปดนิ้วนะผมปาล์มมีท่าช้างไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วมานำเสนอครับผมนี่ครับ นี่ครับท่าช้างกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมต้นนี้สีสวยมากแล้วก็พุ่มใหญ่มากนะครับผมเอาไปตั้งโชว์หน้าบ้านกันได้เลยนะครับผมต้นนี้ให้ในราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมขอบอกว่าท่าช้างต้นใหญ่มีต้นเดียวนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนชอบก็โทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมอ่ะแจ้งเบอร์โทรให้ก่อนเลยนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้ท่าช้างไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสวยงามมากนะครับ มาเริ่มกันที่ไซส์กระถางแปดนิ้วเลยนะครับผมฟอร์มพุ่มสวยงามมากนะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่านกฟลามิงโก้นะครับผมหลายช่อฟอร์มพุ่มสีสวยยอดเดินดีนะครับผมนี่ครับนกฟลามิงโก้นะครับผมนี่ครับสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับผมนี่ครับสวยงามมากในราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมนกฟลามิงโก้นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าดาราจันทร์นะครับผมโอ้โหใบกลมกัดสีสวยงามมากนะครับผมขอบใบสีชมพูยอดเดินดีแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้ดาราจันทร์นะครับผมไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมดาราจันทร์ช่อสวยมากยอดสวยมากนะครับผม ขอบอกว่าไม้วันนี้สวยทุกกระถางเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าดอยปุยนะครับผมหลายช่อสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมกัดสีเหลืองละมุนแบบนี้เลยนะครับผมปลายใบบิดเกลียวนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับดอยปุยนะครับผมพุ่มใหญ่ๆเลยราคาก็สองร้อยสามสิบบาทนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมดอยปุยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าออมทองนะครับผมออมทองหลายช่อกัดสีสวยมากทรงพุ่มแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าออมทองนะครับผมไม้มีจำนวนเยอะนะผมสามารถสั่งกันได้เลยนะครับผมนี่ครับออมทองนะครับผมสวยงามมากนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าลำนาลายนะครับผมกัดสีเหลืองละมุนแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ช่อของเขายอดของเขาสวยงามมากครับนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลำนาลายนะครับผมสวยงามแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมสวยมากนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมนี่ครับไม้ที่ขายดีตลอดกาลนะครับผมคุณลูกค้าชอบมากนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตวงเงินนะครับผมสามช่อทรงพุ่มสวยงามมากนะครับผมแนะนำให้คุณลูกค้ารับไปตั้งคู่กันนะผมเพราะว่า ตัวเงินมีจำนวนเยอะนะครับผมถ้ารับไปตั้งคู่จะสวยงามมากนะครับผมนี่ครับต้นนี้ตัวเงินนะครับผมในราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมสั่งสิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผมตัวเงินนะครับผม สวยมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า เพชรชมพูนะครับผมสามช่อดอกใหญ่ๆช่อใหญ่ๆยอดเดินดีแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่า เพชรชมพูนะครับผมนี่ครับให้ดูลายดูสีชัดๆนะผมกัดสีเต็มที่จะกัดออกไปทางสีชมพูเข้มเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับผมเพชรชมพูนะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหหลายช่อใบกลมกัดสีแดงแบบนี้เลยนะครับผมพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าร่มเกล้านะครับผมยอดเดินดีมากทุกช่อยอดเดินดีมากนะครับผมสีสวยๆเลยพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมต้นนี้ร่มเกล้านะครับผมสวยๆเลยนะครับผมรีบโทรมากันได้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่า
เติมทรัพย์
เติม เติมเงินนะครับผม
เติมเงินหรือเติมทรัพย์
เติมเงิน
เติมเงิน
ใช่นะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเติมเงินนะครับผมต้นนี้มีสามช่อสวยงามมากกัดสีแดงแบบนี้เลยนะครับผมยอดเดินดีฟอร์มสวยสีสวยนะครับผม นี่ครับเติมเงินนะครับผมปกติจะได้แต่เติมทรัพย์มานะครับผม่
ใช ค่ะ
รอบนี้ได้เติมเงินมานะครับผมสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมเติมเงินนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้พุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมมีหลายช่อกัดสีเหลืองทองนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแผ่นดินทองนะครับผมพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยพุ่มใหญ่ปกคลุมกระถางเลยนะครับผมนี่ครับแผ่นดินทองนะครับผมสวยงามมากพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมแผ่นดินทองนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสยามนะครับผมช่อสวยงามมากกัดสีไปทางสีชมพูนะครับผมแล้วก็ยอดเดินดีมากฟอร์มสวยมากนะครับผมทรงพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสยามนะครับผมในราคาสอง ร้อยสามสิบ บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมขอ ขอบอกว่าไม้ฟอร์มสวยมากนะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าอุดมสุขนะครับผมอุดมสุขต้นนี้ความพิเศษของเขาก็คือว่าสีแปรดมากนะผมสีแบบ กัดแบบเข้มๆเลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่า อุดมสุขนะครับผมหลายช่อยอดเดินดีกัดสีสวยแบบนี้เลยนะครับผม
อันนี้อะไรอ่ะ
อุดมสุขนะครับผมสวยงามมากนะครับ นี่ครับไม้ที่นานๆปาล์มจะได้หนึ่งครั้งนะผมต้นนี้มีชื่อว่าเปี่ยมสุขนะครับผมสามช่อสวยงามมากนะครับผมกัดสีแดงนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเปี่ยมสุขนะครับผมรีบสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวยงามมากเอาไปตั้งโชว์กันหน้าบ้านคือไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้เปี่ยมสุขนะครับผม
สวยนะต้นนี้สวยมากเลย
สวยมากนะครับ
สามช่อเสมอด้วย
ครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่างามเจริญนะครับผมสามช่อยอดเดินดีแบบนี้เลยใบสวยสีสวยกัดสีสวยนะครับผมนี่ครับงามเจริญนะครับผมในราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมสวยงามมากนะครับผมงามเจริญนะครับ
ส่งฟรีใช่ไหม
สองร้อยสามสิบบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม
โอ้สิบแถมหนึ่ง
สิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผม
โอ้ ว้าวว้าวไปเลย
ว้าวว้าวมากเลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่า อารีนะครับผมอารีทรงพุ่มกัดสีชมพูเข้มสวยงามมากนะครับผมต้นใหญ่เลยนะครับผมต้นนี้ อารีนะครับผมในราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมรีบสั่งซื้อกันได้เลยกัดสีกัดลายได้เด่นชัดเจนนะครับผมอารีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรพังงานะครับผมนี่ครับหลายช่อสีสวยๆแบบนี้เลยให้ดูสีชัดๆนะครับผมต้นนี้เพชรพังงานะครับผมสามช่อทรงพุ่มสวยงามมากนะครับผมเพชรพังงานะครับผมช่อสวยมากยอดเดินดีมากนะครับผม ต้นต่อไปครับผมโอ้โหกัดสีเหลืองละมุนใบกลมแบบนี้เลยต้นนี้มีชื่อว่าบ่อทองนะครับผม เป็นไม้ที่ขายดีตลอดกาลนะผม นี่ครับมีกี่กระถางก็ไม่พอคุณลูกค้านะผมนี่ครับวันนี้ปาล์มได้จัดให้แล้วนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะผมนี่ครับบ่อทองนะครับผมสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมบ่อทองนะครับ
โทรเบอร์ไหน
โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้านะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีครองใหม่ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันอยากเป็นนะ
นี่ครับผมเศรษฐีครองใหม่ความพิเศษของเขาก็คือว่าพุ่มใหญ่มากยอดเดินดีช่อสวยกัดสีสวยนะครับผมนี่ครับเศรษฐีครองใหม่นะครับผมสวยๆเลยสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมสวยเหมือนแอดมินเลยนะครับ
กัดสีสวย กำลังจะถามว่าไม่สวยเหมือนแอดมินเหรอ
นะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่า พันเศรษฐีนะครับผมสองช่อสวยมากนะครับผมใบสะโพกใหญ่ปลายใบบิดเกลียวแหลมสวยงามมากนะครับผมต้นนี้พันเศรษฐีนะครับผมสวยๆเลยนะครับผม
กัดสีสวยด้วยนะต้นเนี้ย
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่า รวยทันใจนะครับผมสองช่อสวยงามมากนะครับผมรวยทันใจกัดสีสวยๆเลยต้นใหญ่ๆเลยนะครับผมรวยทันใจนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมนะครับผมสิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเพชรมงคลนะครับผมหลายช่อทรงพุ่มแบบนี้เลยกัดสีสวยงามมากนะครับผมต้นนี้เพชรมงคลนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมพุ่มใหญ่ๆยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับผมเพชรมงคลนะครับ
แอบมาแล้ว
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าหยาดมณีนะครับผมไม้ที่ขายดีตลอดกาลไม้ทรงพุ่มที่สวยงามมากนะครับผมกัดสีสวยมากนะครับผมต้นนี้หยาดมณีนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมในราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้สายลุงสยามนะครับผมนับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยเพราะว่า ทรงพุ่มมีหลายช่อมีเยอะช่อนะครับผมแล้วก็
สีสวย
สีสวยมากนะครับผมนี่ครับสายรุ้งสยามนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมสายรุ้งสยามนะครับ
กู๊ด
ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าท่าช้างนะครับผมท่าช้างของเราจะเป็นฟอร์มพุ่มนะครับผมแล้วก็มีหลายช่อนะครับผมพุ่มใหญ่ๆปกคลุมกระถางแบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่าท่าช้างนะครับผมราคาก็สองร้อยสามสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมท่าช้างนะครับ
ท่าช้างก็เป็นไม้ขายดีนะ
ใช่ไม้ที่ขายดีแล้วก็
ไม้ติดเทรนทุกคลิปเลย
ลายสวยสีสวยนะครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมความพิเศษของเขาก็คือว่ามีสามช่อนะครับผมแล้วก็กัดสีกัดลายได้สวยมากนะครับผมนี่ครับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมสวยๆเลยพุ่มใหญ่มากนะครับผมต้นนี้เลยเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมสวยงามมากนะครับผม นี่ครับภูมิใจนำเสนอนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายูโรป้านะผมไม้ที่หลายๆท่านตามหาไม้ที่หลายๆท่านอยากได้นะครับผมต้นนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่ายูโรป้านะผมในราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมสวยงามมาก มีหนึ่ง สอง สามช่อเลยนะครับผมยูโรป้านะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้พุ่มใหญ่หลายช่อสีสวยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามัทนานะครับผมยอดเดินดีแบบนี้เลยกัดสีสวยมากเด่นมากนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนใส่กระถางสีขาวหรือสีน้ำตาลนะครับผมแล้วต้นโกสนจะเด่นมากนะครับผมนี่ครับมัทนานะครับผมสวยๆเลยพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมสองร้อยสามสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่า เพชรอำนาจนะครับผมสวยงามมากช่อใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเลยแล้วก็ยอดเดินดีมากนะครับผมกัดสีชมพูเข้มนะครับผมนี่ครับฟอร์มแบบนี้เลยอย่างต้นนี้มีมีทั้งหมดสามช่อนะครับผมความพิเศษของเขาก็คือว่าใบสวยมากนี่ครับลักษณะสวยมากนะครับผมนี่ครับเศรษฐี เอ่อเพชรอำนาจนะครับผม
ตื่นเช้าตื่นเช้า
นะครับผมต้นนี้เพชรอำนาจนะครับผมในราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมช่อสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะครับผมสามช่อสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็มีช่อเล็กตรงนี้อีกหนึ่งช่อนะครับผมความสูงของต้นนี้ก็ประมาณหกสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมนี่ครับท่าวาสุกรีนะครับผมสวยๆเลย นะครับผมสวยมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ากวักทองคำความพิเศษของเขาก็คือว่าพุ่มใหญ่มากนะครับผมยอดเดินดีมากนี่ครับต้นโตๆแบบนี้เลยลักษณะทรงพุ่มแบบนี้เลยนะครับผมต้นนี้กวักทองคำนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ารวยไม่หยุดนะผมหลายกิ่งหลายช่อยอดเดินดีใบกลมกัดลายสวยกัดสีสวยนะครับผมนี่ครับรวยไม่หยุดนะครับผมในราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมสวยงามมากนะครับผมรวยไม่หยุดนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าหลักชัยนะครับผมนี่ครับลักษณะของเขานะครับผมลักษณะของเขาคือใบสะโพกใหญ่นะครับผมแล้วก็ปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากนะครับผมต้นนี้เลยนะผมมีชื่อว่าหลักชัยนะครับผมสวยงามมากแล้วก็สีสวยด้วยนะครับผมนี่ครับ หลักชัยนะครับผมขอปิดท้ายด้วย ท่าช้างสิบเอ็ดนิ้วที่ขึ้นตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผม เพราะว่าปาล์มชอบมากนะผมไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบเก็บได้เลยนะผมในราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมขอบอกว่าพุ่มใหญ่มากนะครับผม
มีกระถางเดียวนะจ๊ะ มีกระถางเดียวเท่านั้น
นะครับผมเชียร์เลยกระถางนี้นะครับผมท่าช้างไซส์ใหญ่ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมห้าร้ ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามปาล์มไว้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปไม้สวยๆจะได้ไม่พลาดครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ